โอเค คลิปนี้นะครับมาพบกันในเรื่องหัวข้อที่ว่า ซ้อมแบบไหนดีที่สุดนะครับ วันนี้ ได้รับ ข้อมูลมาว่า แชมเปี้ยนคนนี้นะครับ ซ้อมวันจันทร์เล่นอก วันอังคารเล่นขา วันพุธเล่นหลัง วันพฤหัสเล่นไหล่ วันศุกร์เล่นแขนนะครับ ได้เป็นแชมเปี้ยนทาดา พรุ่งนี้ตื่นมาอีกวันหนึ่งโอ้โห มีแชมเปี้ยนอีกท่านหนึ่ง ซ้อม full body 4 วันต่อสัปดาห์นะครับ หยุดแค่วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ นอกนั้นซ้อม full body 4 วันติด เป็นแชมเปี้ยนตาดา แล้วอันไหนมันดีกว่ากัน นะครับ มันดีกว่ากัน ต่อให้มันจะมีอีก100พันแชมเปี้ยนซึ่งแม่ง train ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ Dorian Yates นะครับ Mister Olympia 6 สมัยนะครับ Mister Olympia 6 สมัย train แค่ท่าละเซตนะครับ one set per exercise เป็นแชมป์6สมัย หรือว่า Jay Cutler นะครับ ทุกอย่างแม่งประมาณรวมกันทั้งหมด 40-50 เซตขึ้นไป ก็เป็น Mister Olympia เหมือนกันนะครับ ทีนี้ มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า training แบบไหน training ยังไง แม่งไม่ได้สำคัญเลยนะครับ เท่ากับปัจจัยอื่น ปัจจัยอื่นในที่นี้หมายถึง recovery นะฮะ ถ้าเรา recovery ไม่เป็นนะครับ ต่อให้นะครับ ต่อให้วันนี้มึงเล่นแต่ bicep ซ้ายอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมเล่น bicep ซ้าย พรุ่งนี้ผมเล่น bicep ขวานะครับ โอ้โห intensity น้อยมากเลย แต่มึง recover ไม่เป็นนะครับ ทำไปเถอะครับ 3 เดือน 5 เดือน 10 ปีก็ทำไปเถอะ ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักโภชนาการ ถ้าไม่รู้จัก recovery นอนให้พอนะครับ มันไม่มีประโยชน์จริง ๆ นะครับ นี่พูดจริงๆว่ามันไม่มีประโยชน์เลย สิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่คุณหวังว่าคุณอยากจะมี อยากจะเป็น อยากจะได้นะฮะ มัน บางทีเราโดน misinform นะครับ เราโดน misleading ไปกับวิดีโอ YouTube ออกกำลังกายเท่ๆ นะครับ ที่ว่า โอ้โห คนนี้ เล่น muscle up ตีลังกา 3 ตลบ วิดพื้นหุ่นดีชิบหายเลย โอ้โห นี่แสดงว่า body weight แม่งดีดีกว่า weight training แน่นอน เพราะหุ่นแม่งดีกว่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เพราะเมื่อคุณกำลังดูข้อมูล 2 มิตินะครับ คือแค่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ คือสิ่งที่คุณเห็นกับสิ่งที่คุณตีความแค่นั้น แต่คุณต้องอย่าลืมนะครับว่าชีวิตทุกคนมัน 360 มิตินะครับ คุณต้องรู้ว่าเขา เป็นใคร เขา กินยังไง เขา recovery ยังไง ก่อนหน้านี้เขาเล่นกีฬาอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ แล้วหุ่นตอนนั้นน่ะมันมาจากสิ่งที่เขาทำหรือเปล่า นะฮะ คือ อย่างผมนะครับ ถ้าเกิดคุณมาตามผมตอนนี้นะครับ คุณก็อาจจะคิดว่าผมเป็นนักกีฬา strongman ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งไปประกวด strongman แข่งมา แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมประกวดแม่งทุกอย่างเลย ผมประกวดเพาะกาย ผมประกวด Men Physique Powerlifting Strongman นะครับ แต่ก่อนก็เริ่มมาจาก bodyweight แล้วงี้คือหุ่นปัจจุบันมันหมายถึง ทุกอย่างแม่งผสมมารวมกันแล้วกูออกมาหุ่นอย่างเงี้ย กูออกมาหุ่นนี้เพราะมันไม่ได้หมายความว่ากีฬาไหนดีกว่ากันหรือตรงไหนเลยนะครับ ก็หุ่นมันเป็นอย่างนี้เพราะว่า activity ที่ทำตลอดมาทั้งชีวิต มันทำให้หุ่นมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับ ดูให้ออกนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเรื่อง recovery นะครับ เราไม่สามารถที่จะ recover จาก full body workout 4 วันต่อสัปดาห์ หรือว่า body part workout 5 วันต่อสัปดาห์ได้นะครับ ถ้าเรา กินไม่ถูกต้อง นอนไม่เพียงพอ และเราก็จะไม่เห็น ผลประโยชน์จากการทำตรงนั้นด้วยนะครับ เราก็จะเหนื่อยเปล่าๆเสียแรง ตรงนั้นเปล่าๆนะครับ ฉะนั้นนะครับ ไม่ว่า workout ไหนหรือว่านักกีฬาไหนนะครับ ดีที่สุดถามว่าคำตอบนี้ ก็ตอบไม่ได้ อีกนะครับ โลกฟิตเนสมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ คุณก็จะเจอคำตอบที่มันตอบไม่ได้ เยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> เพราะว่า มันไม่สามารถตอบได้ในกรณีคำตอบที่เป็น 2 มิตินะครับกขคง yes or no อย่างที่เราเคยเรียนมาในสมัยที่เรานะครับ อยู่มัธยมอยู่มหาลัยไม่มีนะครับ ชีวิตนี้มันไม่มีคำตอบแบบ ตายตัว นะครับ เพียงแต่เราต้องมองให้ออกวิเคราะห์ให้ออกนะครับ วิพากษ์ให้เป็น นะครับว่าสิ่งที่เราได้รับข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยมันเอาไปใช้ ในสถานการณ์ไหนได้บ้าง นะครับโอเคก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ กับหัวข้อเรื่องว่า ออกกำลังกายแบบไหนดีที่สุด นะครับ ศึกษาให้กว้าง ศึกษาให้ลึกทดลองทดสอบบันทึกผลนะครับ วิธีนี้วิธีเดียวนะครับ ที่ทำให้คุณสามารถที่จะรู้จักตัวเอง รู้จัก เครื่องมือนะครับ ที่ทำให้คุณไปสู่เป้าหมายฟิตเนส ที่คุณต้องการ ได้นะครับ ต้องลองทดสอบลองดูนะครับ ขอบคุณครับ